หลายนักนะ เจอหน้าเมื่อไหร่จะเขกบาลให้
อืม ใครเขกหัวฉัน
ผีมั้งหรือไม่ก็หัวหน้าเคกอะ
ไอ้บ้าอย่ามาให้ไขว้เขว เราต้องแสดงพลัง
แต่ฉันกลัวว่าถ้าหัวหน้ารู้อะกลัวหัวหน้าแกจะโกรธเราอะ
นั่นเด็เจ๊เล่นแรงเกินไปปะเนี่ย
ไม่แรงหรอกรองคนใหม่จะได้รู้ว่าไผเป็นไผ
ฉันว่าถ้าหัวหน้ารู้อะเราอะ
เฮ้ยกลัวอะไรนักเล่าลาวันเดียวเอง
แต่ฉันว่าวันเนี้ย เสียวสันหลังยังไง
เออตังหงิดตังหงิดเนี่ย
เยอะ
ตากระตุกมาตั้งแต่เช้าเนี่ย
กินไป
เขาใช้
ฮะ
สนใจไหมปลาละ
โอ้ยเข้าท่าไว้เข้าท่าเข้าท่า
หวานมากเลย
เฮ้ยเขามารวมตัวอะไรกันน่ะ
อร่อยไหมน่ะ
แม่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะ อ้าวสวัสดีครับหัวหน้า
โอ๊ยหัวใจเกือบวาย
โอ้ยเนี่ยขนลุกเลยเนี่ย
เพลินห้ามไปบอกใครนะว่าเห็นพวกเราที่เนี่ยเข้าใจเปล่า
พี่เพลิน มาจ้ะฉันช่วยถือ
หนักนะ
หิวน้ำไหมจ๊ะ
ไม่อ่ะอันนี้ไม่ไปเรียนเหรอ
โอ้ยพี่อย่าพูดเรื่องเรียนเลยฉันปวดหัว ตู้มี
เฮ้ยมีอะไรฮะนางเดือน นี่ เอ็งรีบเอาปลาไปทำเลยนะไม่ต้องมาเสนอหน้าเลยไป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 
ฉันเอาปลาไปทำก่อนนะจ๊ะ ไอ้ยะ
ปวดหัวจริงๆให้เรียนก็ไม่ยอมเรียนเอาแต่แต่งหน้าทาปากอะไรก็ไม่รู้อ่า เออเฮ้ย คืนนี้จะมีงานแสดงโนราเอ็งจะเอาด้วยไหม
ไม่เอาด้วยหรอกผู้ชายงานอื่นเถอะ แต่นี่สรุปเขามารวมตัวทำไมกัน
โอ้จะทำไมเล่า คนประท้วงท่านรองคนใหม่ไงพี่
ท่านรองคนใหม่
เออ
เฮ้ย นายอีกแล้วเหรอ
ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ ผิดที่รัก
ลางานพร้อมกันสามคน หัวหน้าคะ ทำแบบนี้หัวหน้าต้องจัดการนะคะนี่มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของหัวหน้าโดยตรงทำผิดก็ต้องโดนลงโทษไม่อย่างนั้นคนอื่นเขาจะเป็นเยี่ยงอย่างได้นะคะ
แต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาผมจะไปว่าเขาเขาไม่ได้
เฮ้ย อ๋อ นี่มันเป็นการแสดงถึงการแข็งข้อไม่ให้ความร่วมมือกับโครงการปะการังของดิฉันใช่ไหมคะ
โทษคุณเกวลิน คนที่ริเริ่มทำโครงการก่อนคุณเนี่ย มีตั้งหลายคน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ รู้ไหมเพราะอะไร
ก็เพราะพวกเขาไม่มีความตั้งใจจริงไงคะ
ใช่ พวกเขามีความตั้งใจจริงเพราะฉะนั้นความสำเร็จจึงไม่เกิดขึ้น แล้วสำหรับคุณมั่นใจได้ยังไงว่าโครงการของคุณเนี่ยมันจะสำเร็จและคุณจะวางปะการังส่วนไหนของทะเลฮะ
ข้อนี้นะคะหัวหน้านี่เลยค่ะ ก่อนมาประจำที่นี่นะคะดิฉันศึกษาข้อมูลทุกอย่างเป็นอย่างดีมาจากเมืองนอกค่ะ
ก็นั่นมันทะเลเมืองนอกแต่นี่มันทะเลเมืองไทย
งั้นหัวหน้าก็หาคนในพื้นที่มาช่วยดิฉันสิคะ
ก็คนที่นี่คุณยังเข้าเขาไม่ได้เลย แล้วคุณจะเข้ากับคนพื้นที่ได้ยังไง เออ ก็คนที่นี่คุณยังเข้าเขาไม่ได้เลย แล้วคุณจะเข้ากับคนพื้นที่ได้ยังไง
ทำไมฉันต้องงอด้วย ฉันทำเองก็ได้
เอ้าแม่
หืม
นี่ไม่ทำกับข้าวเหรอทำไมเสร็จเร็วจังอะ
ไม่รู้หายไปไหนกันหมดนะลูกไม่มากินข้าวสักคน
นู่นเนี่ยร้านโกฉายครบเลย
อ้าว
นึกแล้ว <laughs> ต้องไปสมหัวอยู่ที่นั่น
มีอะไรกันเหรอคะหัวหน้าหายไปกันหมดเลยแล้วทำไมคุณเก๋ไม่มาทานข้าวคะ
ถ้างั้นแม่พรก็ ช่วยจัดสำรับกับข้าวให้คุณเกวลินด้วยแล้วกัน
ค่ะ
นะไว้เพลินได้ปลาเยอะไหม
ดูสิ
ก็ยังไม่เปิดจะเห็นได้ไงเล่า ดูดิ เออเยอะดีเหมือนกัน นั่นแน่ <laughs> ไอ้นี่
ได้แล้วค่ะ
อืม
เออเพลินนั่นแหละลูกเดินไปส่งปิ่นโตให้รองเก๋หน่อยไปลูกไป
โอ้ย ท่านรองเขาไม่มีขาแล้วไงแม่ทำไมต้องไปเสิร์ฟถึงบ้านด้วยเรา
ไอ้เพลิน นี่แม่ก็ใช้นะเอาไป เออไอ้นี่
ห่างๆหน่อย
อืมเถอะไอ้หอก
เกี่ยวอะไรกับเราวะเนี่ย กลายเป็นเด็กส่งปิ่นโตทั้งนั้นอ่ะ วางตรงนี้มดยิ้มแน่เลย มีใครอยู่ไหมครับมาส่งปิ่นโตครับ
อ้าว ไหนอะ ตายแล้ว ของไว้ไหนเนี่ย
ฝั่งนี้แล้วกัน ไม่เห็นก็ตาบอดแล้ว โอ้ย
เสียงอะไรอะ
ซุ่มซ่ามอย่างนี้วะเราเฮ้ย
เฮ้ย นายอีกแล้วเหรอ
คุณฟังผมก่อน
นี่ไงฟัง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นายนี่มันเร็วครบเครื่องจริงเลยนะ
โอ้ยโอ้ย ได้ฟังอะไรบ้างไหมวะเนี่ย
ลุกขึ้นมาเลยเร็ว
โอ้ย
มาลูกมา
โอ้ยแม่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 
เอาหน้าหน้าทนทนหน่อย
ร้อนร้อน
ร้อนหน่อยลูก
คุณเกวลิน คุณทำได้ยังไงนะ
ทำอะไรคะ
ผมหมายถึงว่าคุณซัดเจ้าเพลินจะหมอบกระแตแบบนี้
อ๋อ ก็สมัยเรียนหนังสือค่ะฉันเป็นแชมป์เทควันโดเหรียญทองสามสมัยค่ะ
คุณเก๋คะ คือว่าฉันเป็นคนให้เจ้าเพลินไปส่งปิ่นโตคุณเองล่ะค่ะ อืม
เก๋ขอโทษแม่พรนะคะคือเก๋ไม่ทราบอะค่ะเก๋กำลังอาบน้ำอยู่จู่ๆลูกชายของแม่พรก็มาโผล่อยู่กลางบ้านเก๋ไม่รู้ว่าเป็นใครเก๋ก็เลยต้องป้องกันตัวค่ะ
ป้องกันตัวหรือว่าตั้งใจสังหารโหดกันแน่ฮะ
ทำไม ก็นายบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นฉันก็มีสิทธิ์จะป้องกันตัวไม่ถูกหรือไง
มันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าคุณ
เกินไปตรงไหนฮะ
เพลินเพลิน เออคุณเก๋คะขอโทษด้วยนะคะ
แม่จะไปขอโทษทำไมผมไม่ได้ทำอะไรผิด
เงียบไปเลยนะในเพลิน ฉันไม่เอาเรื่องนายเพราะเห็นกับแม่ของนายไม่งั้นนายโดนกว่านี้แน่นอน
ใจบุญเหลือเกินนะคุณ
เอาละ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 เลิกแล้วต่อกันดีกว่านะ ตอนนี้ก็รู้จักกันดีแล้วนี่นะ อืม เอา แยกย้ายกลับได้แล้ว เดิน ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็จะขับรถไปส่ง
สำออย
สบายมากแค่นี้จิ๊บจิ๊บ มากเลยไปดีกว่าแม่ครับ
เออคุณเก๋คะ ฉันต้องขอโทษแทนเพลินด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษทำไม
ไปเถอะนะลูก ไปแล้วค่ะ
จ้าจ้า
ไปเพลิน
ไปทำงานก่อนนะคะหัวหน้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเพลินเพลินเพลิน จะไปทำงานจริงๆเหรอลูก
ครับผมจะออกไปหาปลาโอ้ โห ผู้หญิงอะไร มือหนักเท้าหนักชะมัด มีหน้าล่ะผู้ชายหนีเป็นกระเทยหมดแล้ว
เพลินอย่าไปว่าคุณเก๋แบบนั้น
อ๋อชื่อเก๋ หรือว่าไม่จริงล่ะแม่
อืมเอาหน้า กินยาแก้ปวดแล้วนอนพักสักวันพรุ่งนี้ก็หายลูก
ไม่ดีกว่าครับ ผมบอกแล้วไงว่าผมจะออกไปหาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้น้องให้ได้
ก็ยังเฝ้า ใย ก็ยังไม่ห่าง ใครคนนั้นว่าใช่เธอหรือเปล่า อยากให้กระซิบบอกแค่เบา
รอยเท้า เต่ามาวางไข่ สุดยอดเลยเลยว่ะ
ใครคนหนึ่ง
ใหญ่ต่างดาว
ไอ้เทือน
บอกไว้ก่อนเลยนะอย่ามาวุ่นวายกับเพลินอีกไม่งั้นฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
แล้วใครคะคนขับเรือคนใหม่ของเก๋
อ้าวมาพอดีเลย
สวัสดีครับหัวหน้า
นั่นไง
ใจ ใครคนหนึ่ง ที่รักกัน แม้จะนานเท่าไร ก็ยังเฝ้า ห่วงใย ก็ยังไม่ห่างกัน คนที่อยู่ด้วยกันตลอดไป ทำให้อุ่นหัวใจ ว่ามีแค่เพียงฉัน อยากรู้ เหลือเกินใครคนนั้น